เพราะงั้นเราก็ต้องช่วยกันดูแลความอยู่รอดของประเทศข้าราชการทุกคนนะคะก็ต้องมีจิตใต้สำนึกของตัวเองไงคะคือต้องเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองนะคะถ้าเราไม่คิดเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองนะคะ เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีของการเป็นข้าราชการไงคะ ทุกคนจะต้องปฏิบัติแบบนี้ก่อนนะคะเพื่อจะได้ไปพัฒนาประเทศให้เจริญขึ้นนะ ผู้ใหญ่ไงคะผู้ใหญ่ผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ฝึกปฏิบัติที่คนที่เข้ามาที่เป็นข้าราชการใหม่เข้ามาเนี่ยต้องฝึกปฏิบัติก่อนนะคะเหมือนกับเด็กเนี่ยใช่ไหมเราต้องฝึกมาแต่ต้นก็จะต้องมีคนที่แนะนำ มีผู้ใหญ่ที่มีความคิดดีทำดีนะคะถ้าข้าราชการไทยเราได้ปฏิบัติมาเริ่มแต่เริ่มต้นนะพี่คิดว่าการคอร์รัปชันอาจจะน้อยลงค่ะ